สวัสดีค่ะ รับกลับบ้านแล้วนะคะ กลับบ้านแล้ว <laughs> รับน้องเล็กกลับมาบ้านแล้วนะคะ หลังจากเอาไปโผดวัดนะ เออ เอาไปโผดวัด <laughs> เป็นอาทิตย์เลย <laughs> กลับมาแล้วนะคะ ก็เอ่อ วันก่อนเอารถดำนั้นไปมันสูงมันขึ้นไม่ได้นะ อันนี้เป็นอ่าเทรลเลอร์เนาะ <laughs> อันนี้เป็นเทรลเลอร์นะคะ ก็เลยขึ้นได้ง่ายหน่อย เพราะว่าอ่ารอบก่อนนี้เราต้องหากองดินเนาะ เวลาขึ้นเวลาลงอะนะคะ ต้องต้องเอากองดินนะคะอ่า ไปขึ้นตรงกองดิน ขึ้นก็ขึ้นไม่ได้เพราะวันนั้นฝนตกอะนะคะ ฝนตกแล้วก็หลังจากนั้นมาก็ตกตลอดเลยนะคะ <coughs> ไฟท้ายขาด ค่ะ นู่น สามแม่ลูกอยู่นู่น นอนเกือกอยู่ อ่า มาถึงบ้านแล้วนะจ๊ะ นึกว่าอันพาเข้าวัดเข้าวาพี่น้องเข้าวัดเข้าวาแล้วก็กลับบ้านไม่ได้ <laughs> นึกว่าพระคุณเจ้าจะบวชให้ซะแล้วนะคะ <laughs> ตอนนี้กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ก็สภาพก็อย่างที่เห็นนะคะ มันของเราไม่มีอะไรใหม่นะคะ <laughs> มีแต่ของห้างจ้า ของห้างไม่ใช่ไม่ใช่ของอ่าในห้างนะ เป็นของ เขาเรียกว่าห้างก็คือเก่าอะนะ ของเก่า <laughs> อ่า มาถึงบ้านเรียบร้อยจ้า <laughs> ไปน้ำเมาอยู่ในวัดเลยนะจ้า <laughs> ไปโผดวัด อาทิตย์หนึ่ง <laughs> ฝนตกไม่มีไม่มีเวลาไอ้นี่เลย ไม่มีเวลาหายใจเลยฝนฟ้าครึ้มทั้งวันทั้งคืนนะทั้งอาทิตย์เลยนะที่ผ่านมาเมื่อกี้นี้ นะ รถอีแก่ก็ อันนี้เรียกอีแก่นะไอ้เทรลเลอร์นี่
ยางรั่วเส้นในนี่
ยางรั่วอีก
เส้นใน
โอ้หกล้อรั่วเส้นใน อือหือ
เป็นยางรั่วด้วยนี่
หืม
เป็นไงลูก
เส้นในข้างไหน ข้างนี้รั่ว อืม เอาตามสภาพไม่ค่อยได้ใช้งาน <laughs> รถแต่ละคันต้องจอด <laughs> จอด คันนี้ คันนี้ก็ คันนี้ เหลืออะไร จะติดได้เมื่อไหร่ ไทเกอร์ เฮ็ด เฮ็ดติดได้ซ่อมได้แล้วก็จอดไว้คือเก่าพี่น้องเอ้ย รถแต่ละคัน เอารถคอกไปไหน โอ้รถคอกจอดนู่น มาริโอก็จะเก็บ สามตัวไปอาบน้ำ เข้านอน ค่ะ ดุกดิกก็ตามตลอด เดี๋ยวเรารอดู ไอ้บิ๊กปั๊บบิ๊กปั๊บ ครบ หนึ่งเดือนแล้วนะจ๊ะ บิ๊กบับ ครบหนึ่งเดือนแล้ว อายุหนึ่งเดือนแล้ว ไม่ยอมลุก <laughs> พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน บิ๊กบับ บิ๊กบับ ลุกมาลุกลุกมา ไปอาบน้ำไปอาบน้ำ ดินมันแห้งแล้วไม่มีไม่มีโคลนให้ ให้นอนแล้ว บับมันหลับ นอนเกือกขี้ดิน นอนเกือกขี้ดิน บดเลยบอนี่ บิ๊กบับบิ๊กบับ มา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  บิ๊กบับบิ๊กบับ บิ๊กบับ หนึ่งเดือนแล้วมา มาหาหน่อย มา ลูกอย่าขี้เกียจ อ่ะอ่ะแม่ลุกแล้ว แม่ลุกแล้ว ลุก ดุกดิก ลุกแล้ว เดี๋ยวเอาแม่มันมามันก็ตามมาหมดแหละ มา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  โอ้เมื่อกี้ไม่ได้กินป่ะ
ให้เล่นน้ำครับ
โอ้ไปเล่นน้ำ ไปเลยไปเลย บิ๊กบัฟมึงมาเลย โอ้ไปเล่นขี้ตุ่มแล้วครับไม่ได้เล่นน้ำครับอันนี้ ไปอาบน้ำมามา มามามา มา มาเด้อมาเด้อ มาลุก ลุก เอาเอาพาน้องวิ่งเอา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  <laughs> โอ้ อันนี้เดี๋ยวอันนี้ก็จะวิ่งกับเขาเออไปไปไป บิ๊กบับเอ้ย บิ๊กบับเอ้ยมืดแล้ว บัวทองก็ตัวใหญ่มาก มาริโอนะเท่าขาบัวทองนะ ขาข้างเดียวของบัวทอง บิ๊กบับบิ๊กบับ เรียกไม่มาแล้วนะเดี๋ยวนี้นะ บิ๊กบับ บับบับมานี่
ไม่
เรียกไม่มาแล้วเดี๋ยวนี้นะ เริ่มโตเริ่มโต
ดีแล้วมึนเลยบัดนี้
เริ่มมึนแล้ว อันนี้ หนึ่งเดือนแล้วนะ หนึ่งเดือนแล้วนะบิ๊กบับหนึ่งเดือนแล้วนะเป็นผู้บ่าวแล้วนะ เป็นผู้บ่าวแล้วนะเอาเอาคุยกัน คุยกัน อืม เอาเอาคุยกัน ขั้นเขียวกันได้บอกน้ำมัน ขั้นเขียว ขั้นเขียวขั้นเขียว ควายหลังอ่าน <laughs> ควายหลังอ่าน มาบิ๊กบับ มา บิ๊กบับบิ๊กบับ
ก็ต้องใส่หัวก็ได้ดูสีก็
บิ๊กบับบิ๊กบับ
ดำ
บิ๊กบับ เอิญบ่มาแล้วเด้อ หนึ่งเดือนแล้วจ้า ดูความใหญ่ หนึ่งเดือนแล้วจ้าดูความใหญ่นะคะความสูง ค่ะตอนนี้ก็จะอาบน้ำให้แล้วก่อนเข้านอน ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตลงคลิปแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ